สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ
การค่ะ
การเรียนคณะสาขาอะไรครับผม
คณะวิทยาลัยนานาชาติบริหารสาขาบริหารระหว่างประเทศปีที่หนึ่งค่ะ
ครับผม ขอความรู้สึกแรกที่เข้ามาในมอนี้หน่อยครับ
ก็อากาศดีลมเย็นแล้วก็ร่มรื่นดีค่ะ
ครับผู้ชายในมอนี่หล่อไหมครับผม
ก็มีหล่อบ้างไม่หล่อบ้างปนๆกันไปอะค่ะ
อ๋ออย่างพวกผมสองคนนี้พอได้ไหมฮะ
ก็ไม่น่าจะได้
โอ้ยครับก็ขอถามเข้าประเด็นเลยนะครับผมเรื่องกระโปรงครับส่วนตัวชอบใส่กระโปรงสั้นหรือกระโปรงยาวครับ
ก็ชอบใส่กระโปรงที่ไม่ยาวมากเกินไปแล้วก็ไม่สั้นมากเกินไปอะค่ะ มันสะดวก
อ๋อ ครับ
ในการเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สะดวกในการเคลื่อนไหวสะดวกต่อสายตาผู้ชายด้วยครับผมครับแล้วช่วงนี้มีคดีเกี่ยวกับคดีข่มขืนนะครับมีวิธีป้องกันตัวเองยังไงครับ
ก็จะไม่ออกไปยามวิกาลยามดึกดื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เวลาที่เราต้องการแต่งตัวที่มันค่อนข้างที่จะเซ็กซี่นิดหนึ่งก็จะพกผ้าอะไรไว้ save ตัวเองนิดหนึ่งอะค่ะ
อ๋อ นิดหนึ่งจริงหรือเปล่า
ต้องขอดูอย่างนี้ต้องขอดู
ต้องขอดูอย่างนี้ต้องขอดู
นิดเดียวจริงๆ
นี่จริงๆครับสุดท้ายครับมีอะไรจะฝากถึงสาวๆในมหาลัยไหมครับเกี่ยวกับเรื่องกระโปรงสั้น
ค่ะก็เดี๋ยวนี้แฟชั่นก็มีหลายแบบอะนะคะก็อยากให้พิจารณาในการที่จะเลือกมาใส่มาใช้กันแต่ว่าก็มีพกอะไรไว้ save ตัวเองนิดหนึ่งอะค่ะ
ครับก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแอดค่ะ
แอดเรียนคณะสาขาอะไรครับ
คณะหมูกรอบเอ้
เย้เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ย คณะบริหารค่ะ การจัดการค่ะ
อ๋อชอบจัดการอะไรครับผม
จัดการหัวใจได้หรือเปล่า
เอ๊จัดการหัวใจให้พี่ได้ไหม
ได้เหรอ
เออ
เอ่อความรู้สึกแรกที่เข้ามามหาลัยนี้รู้สึกยังไงยังไงบ้างครับ
ก็ อยากบอกว่า no more tear เลยอะค่ะ
โนวาเทียนี่เป็นยังไง
อยากบอกว่ารู้สึกดีค่ะ
ว่า
<laughs> โอ๊ยมุกไม่หาพักเครียด
ครับก็เข้าสู่คำถามเลยนะครับผมใส่ชุดนักศึกษาครั้งแรกนี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกโตค่ะ <laughs> รู้สึกว่าตัวเองโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นค่ะ
อะไรโตเลยครับ อ๋อ
ครับครับเสียงแบบนี้ดูเป็นไข้หรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ไม่ได้เป็นนะคะ
ผมว่าน่าจะเป็นนะใครที่ชนอ่ะ
คนที่ใส่
เอ้ย
เอ๊
ไอ้วันนี้เราจะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยว
มาถามอะไรครับ
ครับเข้าประเด็นเลยดีกว่านะครับผม ก็ช่วงนี้มีคดีเกี่ยวกับคดีข่มขืนเยอะนะครับผมส่วนตัวนี่ชอบใส่กระโปรงสั้นหรือกระโปรงยาวครับ
ค่ะ ชอบยาวๆสิคะ
อะไรยาวฮะ อะไรยาว
กระโปรงค่ะกระโปรง
แต่แต่วันนี้ผมเห็นเขาใส่สั้นมานะ
Okay.
วันนี้เน้นสะดวกค่ะ
อ๋อ
สะดวกต่อสายตาพวกเรา
ครับ แล้วมีวิธีป้องกันตัวเองยังไงบ้างครับ
ก็วิธีป้องกันนะคะแล้วก็แต่งตัวให้รัดกุมไม่โป๊มากอะไรอย่างนี้แล้วก็
ไม่โป๊มา
ไม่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 แบบว่าไปที่เปี่ยวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
วันวันหลังถ้าจะไปที่เปี่ยวบอกบอกบอกได้
ไม่ไปที่เปลี่ยวเดียว
ทำไมคะ
จะไปจะไปดูแล
อ๋อ
นี่ <laughs> ครับสุดท้ายครับมีอะไรอยากฝากถึงสาวๆในมหาลัยไหมครับ
ค่ะก็อยากฝากให้สาวๆในมหาลัยเรานะคะก็แต่งตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดีของรุ่นน้องต่อไปนะคะ
คือแบบอย่างที่ดีสั้นๆไว้เข้าไว้
แค่นี้ ก็คือเหมือน ใช่
<laughs> ไม่ใช่ละครับ
ก็ไม่มีอะไรนะ
ก็
ครับไม่มีอะไรครับ ก็ขอบคุณครับ
ไล่กลับไล่กลับ <laughs> ขอบคุณครับ
<laughs> โอเคขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็มาอยู่กับสาวอีกหนึ่งคนนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อน็อตค่ะ
ชื่ออะไรครับ
อ่าเอ่อไขควงครับ
ทำไมครับ
เอาไว้ขันน็อตไงครับ อ้าวอ้าว
รู้สึกยังไงครับเข้ามาอยู่ในมหาลัยนี้
ก็รู้สึกตื่นเต้นดีค่ะ เจอแต่คนหล่อๆสวยๆด้วย
เต้นดี หล่อๆโอ้โห พิธีกรเนี่ยพอได้ไหมครับ
พอได้ไหม
พอได้
พอได้ พอได้
อ๋อพอเอยพอ
พอได้พอเนาะ
อ๋อพอได้พอใช่ปะ
อ้าวอ้าว
บรรยากาศดีปะมหาลัยเนี้ย
บรรยากาศ มาอะไร
บรรยากาศดีค่ะ
ร่มรื่นเนาะ
ร่มรื่นค่ะ หาผู้ชายยากนิดนึงที่หล่อ
นะ
อ๋อหาหาผู้ชายยากนิดนึงนั่งก็นั่งตรงนี้แหละ
นี่
ๆโอ้
นี่
เออ
เหนื่อยปะ
หนูไม่ใช่หนมครกนะคะ หยอดนะ
<laughs>
<chuckles>
โอเค ก็จากการแต่งกายครับ จากชุดมปลายมาเป็นชุดมหาลัยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะรู้สึกว่ามันเปลี่ยนยูนิฟอร์มไปเลย
ตื่นเต้น
อ๋อเปลี่ยนยูนิฟอร์มไปเลย
แล้วกระโปรงอะครับ ชอบใส่กระโปรงสั้นหรือกระโปรงยาวมาเรียน อย่างนี้
ก็แล้วแต่วัน
แล้วแต่วันว่าวันไหนผู้ชายหล่อก็สั้นๆ
มันอืม ไม่ได้มาอ่อย
อ่าช่วงนี้มีข่าวข่มขืนบ่อยอย่างเงี้ยใส่กระโปรงสั้นมีวิธีป้องกันยังไง
อ่า
วิธีป้องกันเหรอคะ ก็จะเป็นการหลีกเลี่ยงไปไหนมาไหนคนเดียวตอนกลางคืนมากกว่า
อ๋อไม่ไปไหนคนเดียว
อ๋อ
ไม่ค่อยไปไหนคนเดียวใช่
มีมีคนพาไปด้วยอย่างตอนคืนเนี่ยเดี๋ยวพาไปก็ได้
พาตัวเองไปได้ค่ะ
อ๋อไป
รอดค่ะ รอด
รอดใช่ปะ
ค่ะ
ถ้าไม่รอดโทรบอกนะ
อ๋อ หนูควรกลัวไหมคะ
อ่า สุดท้ายครับ อยากมีอะไรอยากฝาก
สุดท้ายอ่าอยากฝาก
ถึงเพื่อน
เพื่อนๆในมหาลัยปีหนึ่งพวกเรา
ก็ ค่ะ อยากฝากบอกเพื่อนๆนะคะ ว่าหลีกเลี่ยงการไปไหนมาไหนคนเดียวตอนกลางคืนนะคะ
อ่า
แล้วก็ดูแลตัวเองดี
แล้วก็ใส่สตรีข้างในด้วยปะใส่
ๆดูแล
ๆใช่ใส่กางเกงซับในให้มันยาวกว่ากระโปรงค่ะ
ป้องกัน อ่า
มันจะเก๋มาก
อ๋อมันจะ
อ่ายาวกว่ากระโปรงเลย
ดูน่ารักมากเลย
<laughs> มันจะกลายเป็น sport girl มากค่ะ
สอนเกิล
Sport Girl อ๋อ
ค่ะ
เอาวันนี้ก็
ชอบออกกำลังอ่า
ขอบคุณน็อตมากนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่าก็อยู่สาวอีกหนึ่งคนนะครับอ่าชื่ออะไรครับ
หมอนอิงค่ะ
ชื่ออะไรครับ
เอ่อเตียงนอนครับ
ทำไมครับ
จะได้คู่กับหมอนอิงไง
อ่าอันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
ก็เดี๋ยวถามก่อนถามก่อนถามก่อนว่าเรียนคณะอะไรสาขาอะไร
การท่องเที่ยวและการโรงแรมค่ะ สาขาการบิน
อ๋ออันนี้ชอบเที่ยวโรงแรมเหมือนกัน
อ๋อ
โรงแรมอะไร
ไปกับใครอะไปกับใคร
อืมอืมไปไปกับมึงอะ
เอ้ากูไม่เคย
ไม่เคยไม่เคยพลาดนะ
ไม่ <laughs> ไม่ได้อ๋อโอเคฮะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาถามกันต่อครับผมเรื่องการแต่งกายนะครับผมว่าแบบจากชุดมปลายมาเป็นชุดมหาลัยรู้สึกยังไงบ้างฮะ
ก็แปลกๆค่ะ
แปลกๆยังไงครับ
แปลกๆไงครับ
มันแบบมันไม่เหมือนใช่
วิววิวสั้นๆ
มันแบบ
เย็นๆว่า
มันจะใส่อะไรก็ได้ไง
อ๋อแล้วชอบใส่สั้นหรือยาวครับ
มันไม่เหมือนมปลาย ก็ชอบสั้นค่ะ แต่จริงๆใส่อะไรก็ได้
ๆใส่อะไรก็ได้
ใส่ใส่อะไรก็ได้
คือสั้นหรือยาวก็ได้ แต่ชอบสั้นมากกว่า
ใส่กางเกงใส่กางเกงยีนมาได้ไหมครับ
<laughs> แล้วอย่างนี้มีวิธีป้องกันตัวเองไงครับแบบใส่กระโปรงสั้นอย่างเงี้ยแบบ
ใส่กางเกงซับข้างใน
กางเกงใน
ไม่ใช่ มันจะเป็นกางเกงแบบ
<laughs>
เหมือนกางเกงยังไงอะเหมือนผู้ชายใส่บ็อกเซอร์อะ
บ็อกเซอร์อ๋อประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่
สเตย์อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ใช่
อ๋อ
อ๋อ
ช่วงนี้มีข่าวอะไรนะข่าว
ข่าวคดีข่มขืนเยอะ
เออข่มขืนเยอะ
ใช่ มึงใช่ไหมเนี่ยมึงไปข่มขืนเขาใช่ไหมโอ้ยโจรดีๆนี่แหละมึงเนี่ย
ใส่กระโปรงสั้นมีวิธีป้องกันอะไรเงี้ย
ก็ ให้ระวังค่ะ แล้วก็ใส่กางเกงแบบใส่กางเกงข้างในด้วย เพราะว่าเดี๋ยวแบบ
สเตย์อืม
เดินทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย แบบกระโปรงพีสั้นๆมันลมพัดกระโปรงมันก็เปิดนะ
ลำบาก มันเย็นใช่ไหมมันเย็นใช่ไหม
มันเย็น
ใช่กระโปรงมันเปิดนะ
ว้าบๆอย่างเงี้ย
แล้วแล้วแล้วเวลากลับบ้านกลับไงเนี่ยกลับกลับคนเดียวปะ
ใช่กับคนเดียวค่ะ
แล้วกลัวว่าเวลากลับบ้านเนี่ย
ไม่กลัวนะ
เต้องการเพื่อนกลับปะต้องการเพื่อนกลับปะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปส่งได้เดี๋ยวไปส่งได้
อะไรตากล้องอะไรตากล้องมึงเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมึงหยุดเลยหยุดเลย
อะไรอ่ะ
ต้องการเพื่อนกลับปะ
ไม่ต้องการเขาไม่ต้องการเพื่อนกลับเขาต้องการแฟนกลับเว้ย
ก็ <laughs>
เดี๋ยวมีแฟนยัง
มีแล้วค่ะ
อ๋อมีแล้ว
อ่า
อ๋อยังยัง
รับสมัครเป็นกิ๊กไหม
อ่ะอ่ะยังไงยังไง
ยังยังยัง
เอายังไง
ยังไงยังไงยังไง
ยังยัง
ยัง
ยังไงมีแฟน
ยัง
ยัง
หรือไม่มีครับคือ
ยังลืมลืมเลิกเลิกไปแล้วเลิกไปแล้ว
อ๋อเลิกไปแล้วยังว่างอยู่ ยังว่างๆอยู่นะจ๊ะ
จ้า
แล้วเธอก็ว่างอยู่ใช่ไหม
เธอก็ว่างอยู่ใช่ไหม
อ่าวันนี้ก็ เสร็จสิ้นแล้ว
สุดเด่นครับ
ขออ่าก็ขอบคุณหมอนอิงมากนะครับขอบคุณครับ
อะไรอะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อพิมพ์ค่ะ
พิมพ์เรียนคณะอะไรสาขาอะไรครับ
คณะการท่องเที่ยวและการโรงแรมสาขาการท่องเที่ยวค่ะ
อ่าแปลว่าชอบท่องเที่ยวชอบไปเที่ยวที่ไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ชอบประเทศเกาหลีค่ะ
อ้าวทำไมถึงชอบเกาหลีผู้ชาย
ผู้ชายแซ่บ
นี่อาแซบยังไง <laughs> ยังไง
สามีอยู่ที่นั่นค่ะ
อ๋อมีสามีอยู่ที่นั่นเอามีก็จะมาถามเกี่ยวกับบรรยากาศในมอเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ร่มรื่นนะคะรุ่นพี่เป็นกันเองดี
มีเล็งผู้ชายไว้ไหมหล่อๆนี่สักคน
แล้ว
เออ ก็ไม่นะคะ
อย่างคนเนี้ยคนเนี้ย
<chuckles>
คนนี้คนนี้เลย
เออคนนี้คนนี้ก็ไม่รู้นะคะ
เอ้ย
อุ้ยมีสิทธิ์เว้ย
<laughs>
เข้ากับเพื่อนได้ดีไหมเพื่อนใหม่
ก็โอเคนะคะ มันต้องปรับไปเรื่อยๆ ใช่
ปรับยังไง
อืม
ให้มันเข้ากันจูนกันได้
จูนกันได้จูน
เหมือนเหมือนลำโพงอะ
เหมือน
<laughs>
โอเคแล้วเวลาขึ้นสแตนซ้อมรับน้องเป็นยังไงบ้างครับ
ก็สนุกนะคะ รุ่นพี่เขาไม่ได้แบบบังคับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนคณะอื่น
แล้ว แล้วโดนรับน้องหนักๆยังไงบ้างโดนไหม
ๆ ไม่หนักนะคะ เป็นกันเองแบบเขาให้ซ้อมบูม เล่นเกมกิจกรรมง่ายๆอืมใช่
ยังไม่ง่ายอืมโอเคก็ถามเข้าประเด็นแล้วกันมีแฟนยัง
<laughs>
<laughs>
ยังไม่มีค่ะ
จีบได้เปล่า
ต้องการแฟน
นี่จริงเปล่
โอ้ย
<laughs> ล้อเล่น
า <laughs> โอเคก็แบบว่าจากที่ใส่เคยใส่ชุดมปลายแล้วมันเป็นชุดมหาลัยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกโตขึ้นมาระดับหนึ่งแบบ รู้สึกมีวุฒิภาวะมากขึ้น
อะไรโต อ๋อมีวุฒิภาวะมากขึ้น
เอ อ ใช่ค่ะ
อ่าแล้วส่วนตัวชอบใส่กระโปรงสั้นหรือกระโปรงยาว
ก็ชอบใส่ทั้งสองแบบค่ะ
ทั้งสองแบบเลย
ใช่ มันแล้วแต่แบบกิจกรรมนั้นๆ
แล้ว
แบบว่าถ้าเกิดไปรับน้องอย่างเงี้ย จะให้ใส่เอสั้นมันก็ไม่ใช่ถูกไหม ก็ต้องใส่พีทยาวหน่อย
อืม มันจะเป็นอาหารสายตาของผู้ชายเอาใช่ไหม
<chuckles> ถูกค่ะ ถูก
อ่า
แล้วแบบมาเรียนอย่างเงี้ย เดินมาเรียนเงี้ยมันร้อน ก็ใส่กระโปรงสั้น
มาร้อน สั้นใส่สั้นแล้วมันเย็น
ก็ไม่ได้สั้นมากขนาดนั้น
<laughs> อ่า
กลางๆค่ะ
อ่าฮะ
แล้วตอนใส่ขาสั้นนี่แบบแล้วมีวิธีป้องกันอะไรยังไงไหม
ก็ใส่กางเกงซับไว้ด้านในอะค่ะ
กางเกงใน
กางเกงสเตย์ค่ะ
สเตย์อ๋อ
เออ
ชอบชอบใส่สีอะไร
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สีดำค่ะ
อ๋อ
อ่ะจริงเปล่า
เออ จริง เออ
<laughs> โอเคก็สุดท้ายมีอะไรอยากฝากถึงเพื่อนๆปะแบบว่ากระโปรงสั้นๆเพื่อน
เพื่อนๆ อ๋อ ก็ให้ป้องกันระวังดีๆ เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเนาะ มีแต่เสียหาย
ๆใช่
อืม ใช่ค่ะ
อ๋อแสดงว่าเรามีแต่ได้
นะ
ใช่ มีแต่ได้
<laughs> ได้กับได้
ใช่
กับได้แล้ว
โอ้
ก็ได้
ก็ได้แล้วก็ได้
เล่นก็ ถ้าคบเราก็เหมือนเล่นการพนันอ่ะ
ยังไงครับ
ทำไมอ่ะ
มีแต่ได้เสีย
เอ้
นี่ <laughs> อย่างนี้ก็ได้โอเค
ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ
อันนี้
มีอะไรต่ออีกไหม
ไม่มีแล้วก็ไปหลังไมค์แล้วกันเนี่ย
หลังไหมเอ้ย โอเคก็หมดแล้วมีเท่านี้เนาะขอบคุณครับ
ครับ ขอบ ขอบคุณครับครับแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับสาวสวยคนหนึ่งนะครับก็ชื่ออะไรครับ
ชื่อแจนค่ะ
แจนเรียนคณะอะไรสาขาอะไรครับ
การท่องเที่ยวและการโรงแรมค่ะ สาขาธุรกิจการบินค่ะ
ธุรกิจการบินอยากบินไปไหนปะมีที่เที่ยวที่ชอบ
ก็อยากอยากทำงานเป็นแอร์โฮสเตสโดยการอยู่
ถูพื้น
<laughs>
อยู่พื้นอยู่พื้นเครื่องบินอยู่พื้นเครื่องบินชอบชอบการบิน
อยาก ใช่ค่ะ เพราะว่าแจนรู้สึกว่าได้ท่องเที่ยวไปในตัวค่ะ
ท่องเที่ยวไปในตัวอ่า
ตอบตอบเหมือนนางฟ้า
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดว่างๆไม่รู้จะบินไปไหนบินมาอยู่ในใจผมก็ได้นะอ่า
โอ้ อ่าวันนี้เราจะมาถามอะไรครับ
ก็เดี๋ยวแบบบรรยากาศในมอดีปะแบบว่าเข้ามาใหม่เป็นเฟรชชี่ปีหนึ่ง
ดีค่ะร่มรื่นดีค่ะ ชอบค่ะ
ผู้ชายหล่อๆมีเยอะไหม
ไม่ค่ะ มีแต่ตุ๊ดค่ะ
มีแต่ตุ๊ดเลยเหรอ
โอ้ยล้อเล่นล้อเล่นตุ๊ดสวยค่ะที่นี่อายค่ะ
คณะคณะเขาไงเออสวย
อ๋อแล้วผู้ชายหล่อๆมีเล็งไว้บ้างปะในมอนี้
ยังไม่ได้มองเลยค่ะ
ไม่ได้มองไว้เหรออย่างพิธีกรไหวไหมอย่างเงี้ยพิธีกร
<chuckles>
<laughs> ก็จากการแต่งกายฮะจากชุดมปลายเป็นชุดมหาลัยแตกต่างกันยังไงแบบอัปเกรดขึ้น
ก็ก็เหมือนเดิมค่ะ
มีความคิดเห็น
เหมือนเดิม
<chuckles>
เขาได้ใส่เสื้อผ้าเหมือนเดิมไหม
อ๋อไม
น่ารักเหมือนเดิม่ นะ
ก็ชุดมปลายก็จะแตกต่างกันที่ว่าชุดมปลายต้องเรียบร้อยนะคะแต่ชุดมหาลัยก็ใส่ยังไงก็ได้แต่ว่าเราต้องรู้ limit ตัวเองว่าเราจะควรใส่สั้นหรือใส่ยาว ถ้าใส่สั้นก็ต้องมีการ safety โดยการใส่กางเกงซับใน หรือว่าถ้าไม่ได้ใส่ก็เอาเสื้อเสื้อคลุมอะค่ะ เวลานั่งก็ต้องคลุมขาให้เรียบร้อย
อืม
แล้วแล้วส่วนตัวนี่ชอบใส่แบบสั้นๆหรือยาว
อ่า
ก็สั้นเลยหัวเข่ามานิดนึงค่ะ
ประมาณประมาณ
ประมาณเนี้ยค่ะ
ประมาณนี้อ่า
ๆประมาณเนี้ย <laughs> กำลังดีนะ
กำลังดีอ่ะ
เวลาเดินนี่แบบมองตามอะ
<laughs> ประมาณนั้นนะ
ก็มีอะไรอยากฝาก
ใช่ถึงเพื่อนๆสาวๆในมหาลัยอย่างเงี้ย
ฝากใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เรื่องการแต่งกายของผู้หญิงแล้วกันค่ะ
ครับ
ถ้าจะใส่สั้นมากก็อย่างที่ว่าค่ะ ต้อง safety ตัวเองหน่อย
อ่า
รักนวลสงวนตัวค่ะ <chuckles>
เอ้ยอย่างเงี้ยรักมีแต่รักนวลสรักรักอะไรวะ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณที่มาเสียเวลาให้พวกเรานะครับ ก็
อ่า
ขอบคุณครับ <laughs> สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับชื่ออะไรครับ
ชื่อฟิล์มค่ะ
ฟิล์มเรียนคณะอะไรสาขาอะไรครับ
นิเทศศาสตร์สาขาวิทยุกระจายเสียงและโทรทัศน์ค่ะ
อ่า
เราเราก็เรียนนิเทศ แต่
เหมือนกันแต่คนละสาขาไง
เออ
อ่า <laughs> ก็ก็บรรยากาศบรรยากาศในมหาลัยแบบเข้ามาครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่ามันอบอุ่นนะคะ
ชอบอะไร
ชอบต้นไม้บรรยากาศในมอค่ะ
อ๋อผู้ชายในมอมีหล่อๆบ้างปะเล็งๆไว้
รุ่นเดียวกันในห้อง
อ๋อ
ว้าย
ในห้อง <chuckles>
ในห้องอ๋อ
ในห้องด้วย
ในห้องด้วยห้องใครห้องนอน
ไม่ใช่
เออห้องเรียน
ในห้องเรียนดี <chuckles>
ห้องเรียนอ๋อ อ่าแล้วจากการแต่งกายนะชุดจากชุดมปลายไปชุดมหาลัยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ต้องปรับเปลี่ยนอีกเยอะอะปรับตัวอีกเยอะมาก
คือแบบออกกำลังกายให้ผอมๆหุ่นดีอย่างงี้เอ้ยนี่ก็หุ่นดีแล้วนะ
ใช่ <chuckles> ไม่ดีไม่ดี
อ้าวอย่างนี้ต้องไป burn ด้วยกันแล้ว
เป็นยังไงเป็นยังไง
burn เออ
สาธิตหน่อยสาธิตหน่อย
<laughs> ไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งส่วนตัวส่วนตัวชอบใส่กระโปรงสั้นหรือกระโปรงยาว
เป็นคนที่แบบพอดีพอดีไม่สั้นเกินไม่ยาวเกิน
ประมาณนี่
ประมาณนี้ <chuckles> ใช่
อ๋ อ
ก็กำลังดีก็เขาสูงอะเนอะเราก็
ใช่
อืม <chuckles>
แล้ววิธีป้องกันมีวิธีป้องกันยังไงบ้าง
ป้องกันหมายถึง
ป้องกันเวลากระโปรงสั้น
วิธี save ตัวเองเวลา
อ๋อก็ระวังนิดนึงอ่ะเวลาการนั่งอะไรอย่างงี้เวลาเดินเวลาแบบใส่สเตย์ไว้ข้างใน
อ๋อสเตย์ใส่สเตย์ไว้ข้างในอืมมี
ก็มีอะไรอยากอยากฝากถึง อยากฝากให้เพื่อนๆผู้หญิงเขาระวังตัวยังไง
ก็อยากให้ระวังตัวในเรื่องการแต่งตัวเพราะว่าจากที่เห็นโดยทั่วไปก็ใส่เสื้อก็รัดรูปอยู่นะคะแล้วก็กระโปรงก็สั้น
ก็
ปิดปิด
เกินไป
ก็ดีนะ
สั้นๆเกินไป
<laughs> ก็อยากให้ใส่แบบพอดีเน้นเรียบร้อยนิดนึงเสื้อก็ไม่รัดเกินไปสุภาพ
สุภาพ
ดูสุภาพเรียบร้อย
เรียบร้อย
สุภาพสตรีที่ <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย
แต่แต่ส่วนตัวไม่ไม่ชอบเรียบร้อยเท่าไหร่
อืม
ส่วนตัวชอบแบบไหนฮะ
ก็แบบก็ก็ดีก็ดูพอดีแต่ไม่ได้โป๊มากเกินไป
ไม่โป๊เกิน
อ๋อแล้วดูเป็นคนดี
ใช่
ฮะ
หล่อไหมออกสื่อ
โอเคโอเคก็ไม่มีอะไรละ
<laughs> ก็วันนี้ วันนี้ก็ขอบคุณฟิล์มมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
สวเอ้ยชื่ออะไรครับ
จีนค่ะ
เรียนสาขาสะเอ้ย <laughs> เรียนคณะอะไรสาขาอะไรครับ
คณะบริหารสาขาธุรกิจระหว่างประเทศค่ะ
แล้วบรรยากาศในมอชอบที่ไหนที่สุดฮะ
ก็ชอบต้นไม้ค่ะในมอนี้บรรยากาศร่มรื่นดี
อ่ามีชอบผู้ชายในมอเล็งๆไว้ไหม
<chuckles>
ไม่มีอ่ามีที่ไหนที่ชอบเป็นพิเศษอีกปะ
ห้องสมุดค่ะ
ทำไมถึงชอบห้องสมุดครับ
แอร์เย็น <chuckles>
แอร์เย็นชอบไปทำอะไร
อ๋อเขาไปอ่านหนังสือ
นอน <chuckles>
นอน <laughs> กูว่าแล้ว
เรียกว่าไปอ่านหนังสือ
เหมือนสายเราเลยสายเราเข้าไปทำอะไร
ดูหนังนอน
ดูหนังนอนหนังอะไรเนี่ยหนังอะไรดราม่าหรือเปล่า
ไม่พูดไม่พูด
<laughs> โอเค อ่าแล้วก็จากชุดมหาลัยมาเป็นชุดเอ้ยชุดมปลายมาเป็นชุดมหาลัยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะ
ดียังไง
ก็ดีไง
มันก็แบบเหมือนเราจะเลือกกระโปรงใส่เท่าไหนก็ได้แล้วแต่เราอะ
อ๋อ
ตามใจ <chuckles>
โรงเรียนเขาห้ามใส่สั้นไงเดี๋ยวฝ่ายปกครองเขาเล่น
แล้ว ใช่ ฝ่ายปกครองเขาเล่นห้องปกครองแอร์เย็นมาก
สมัยม หกเคยใส่นะใส่กระโปรงไป
มึงเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนมีเพื่อนใส่กระโปรงสั้นๆแล้วโดนผ้าสิ้นอะไรเขาเปลี่ยนไม่ใส่เลยเดินรอบโรงเรียนแล้วโคตรเท่อะ
อ้าว
นอกเรื่อง
<laughs> นอกเรื่องละนอกเรื่องแล้วส่วนตัวชอบใส่กระโปรงสั้นหรือกระโปรงยาว
อ่ะ
ยาวค่ะ
เพราะว่า
ก็มันสบายดีแบบเวลานั่งอะไรอย่างงี้ก็ไม่ต้องระวังอะค่ะ
ไม่ต้องระวัง
อ๋อก็
อืม
อืม
จะนั่งก็นั่งไปเลย
อ่า อ่าฮะ โอเคก็ไม่มีใส่กระโปรงยาวก็ไม่มีวิธีป้องกันอะไรเนาะก็แบบ
ค่ะ
safe อยู่แล้ว
งั้นก็ safe แล้วใช่
ค่ะ
อ่าแล้วส่วนใหญ่จะมีอะไรฝากถึงสาวๆไหมเพื่อนๆอย่างเงี้ยแบบใส่กระโปรงสั้นๆ
พอติด
ก็แบบบางคนใส่สั้นเกินมันก็ไม่สวยอะก็เอาให้มันพอดีพอดีค่ะ
หรืออะไร อ่าแต่พี่ว่าถ้าเกิดเราใส่สวยเราจะเราจะสวยนะเราใส่สั้นเราจะสวยอ่ะอ่ะฮะ
มึงนี่ทุกคน
<laughs> อ่าฮะ
มีอะไร
ก็มีอะไรอีกไหมฝาก
มีไลน์ไหม
หมดแล้วมีไลน์
มีไลน์จะบอกมันก็มีแฟนแล้ว
ไม่ <chuckles>
อ่าโอเค
ค่ะ
ครับก็วันนี้ก็ขอบคุณที่มาเสียเวลาให้ครับขอบคุณ
หมดแล้ว
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
อ่าก็มาอยู่กับอีกสาวอีกหนึ่งคนนะครับอ่าชื่ออะไรครับ
ชื่อลูกปัดค่ะ
ชื่ออะไร
เออไอ้กูคิดไม่ทัน
ช่างแม่งไปไป อ่า
อะไร เรียนคณะอะไรสาขาอะไรครับ
อะไรคณะอะไร
คณะบริหารธุรกิจสาขาธุรกิจระหว่างประเทศค่ะ
อ๋อเก่งอิงปะเก่งอิงปะเนี่ย
อ๋อ
ก็กลางๆไม่เก่งมาก
นะ
โอ้กลางไม่เก่งมากพอได้อย่างงี้
ก็ได้
โอ้อย่างงี้ก็ได้อยู่นะ
ได้อะไรได้อะไร
ไม่ได้หรอก
เอ้ยไม่ได้ โอเคอยากจะถามเรื่องเข้ามาในมหาลัยเนี่ยมันชอบบรรยากาศแบบไหนที่สุดครับ
อ่า
บรรยากาศ ดูธรรมชาติดูอากาศเย็นๆ
ชาติ มีเต่าเยอะอะไรอย่างงี้เปล่า
ใช่
ชอบเต่าปะ
ชอบปะ
ก็ชอบ
อืมโอ้ชอบเต่าด้วย
อ่าเอ้ยรู้สึกอยากเป็นเต่าทันทีเลยอ่ะเออ
อ่ะ
ก็อยากจะถามเรื่องการแต่งกายครับจากชุดมปลายมาเป็นชุดมหาลัยรู้สึกยังไงบ้างครับ
แบบเห่อชุดนิดนึงตอนแรก
อ่า
อ๋อเขิน
ๆ ก็ ดูตื่นเต้นนิดนึง
อ๋อ แล้วชอบใส่สั้นหรือใส่ยาวครับ
ใส่
กระโปรง
ส่วนมากชอบใส่สั้นค่ะเพราะว่าตัวเล็กอะ
อ๋อตัวเล็ก
ตัวเล็ก
มันจะได้ดูแบบเหมือนสูงขึ้นงี้ป่ะ
ใส่ยาวดูไม่ค่อยมั่นใจดูลุ่มล่าม
อ่าจิ๋วไงจิ๋ว
อ๋อเดินเดินลำบากอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ใช่
แล้วใส่สั้นมัน ยังไงแบบ
ดู ดูมั่นใจขึ้นมาหน่อย
ดูมั่นใจขึ้น
อ๋อดูมั่นใจขึ้นมาหน่อย
ครับ แล้วใส่สั้นเนี่ยมีวิธีป้องกันตัวเองไงไหมฮะ
ก็ใส่กางเกงซับในตลอดนะ
กางเกงใน
แบบซับใน
กางเกงสเตย์
โอ้โหมึง
สั้น ๆ
มึงนี่มาในแนวผิดเลย
โอเค
อ่ะ
ก็วิธีป้องกันก็ใส่กางเกงซับในนะ ก็แล้วสุดท้ายจะมีอะไรฝากถึงสาวๆเพื่อนๆในมหาลัยไหมครับ
อ่ะ
ก็ถ้าใส่สั้นก็ดูแลตัวเองหน่อย <chuckles>
ดูแลตัวเองถ้าไม่มีคนดูแลก็ให้เราไปดูแล
เออ เออให้เราดูแลได้
เอ้ย ปกติชอบถ่ายรูปไหมครับเนี่ย
ก็มีบ้างอะค่ะ
มีบ้าง อ๋อถึงว่าหน้าสว่างเหมือนไฟเลยอะ
มีบ้าง ทำไมอ่ะ
ไฟดาวแงน
โอ้
เอ้ย
ย
<laughs> โอเค
อ่ะ ก็วันนี้รีบไปเรียนใช่ป่ะ
ก็ รีบไปเรียน
ก็มีเรียน
อ่ามีเรียนบ่ายหนึ่งครึ่งใช่ป่ะนี่ก็เวลาก็
ใช่ครับนี่ก็อีกสองนาทีอะ
อีกสองนาทีก็ให้น้องเขาไปเรียนนะ
น้องเขายิ่งขาสั้นๆอยู่เนี่ย ให้ขี่หลังพี่ไปไหมพี่วิ่ง
อ่ะก็ขอบคุณ
ขอบคุณลูกปัดครับ
ลูกปัดนะครับครับ
ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับสาวน่ารักอีกหนึ่งคนนะครับ
ครับผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อออยค่ะ
เรียนคณะอะไรสาขาอะไรครับ
เรียนคณะการท่องเที่ยวสาขาการบินค่ะ
อ๋อ แปลว่าชอบท่องเที่ยว อ่า ชอบไปเที่ยวที่ไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ชอบบินอยู่ในไทยนี่แหละค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ชอบเอเชียไหมครับ
ทำไมอ่ะ
โอ้แต่ผมชอบไปญี่ปุ่นครับ
โอ๊ย
เออ ไปทำอะไรญี่ปุ่นครับ ไปทำอะไร
อืมไม่ได้หรอก
<laughs> โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะเข้าถามเลยนะครับ ถามเข้าประเด็น ก็ช่วงนี้มีคดีข่มขืนอยู่ครับ เรื่องการแต่งกายของสาวๆครับ ชอบใส่กระโปรงสั้นหรือกระโปรงยาวครับ
อ่าใช่
ชอบใส่กระโปรงสั้นค่ะ เพราะว่ามันแบบสะดวกในการเดินการใช้ชีวิตในมหาลัยค่ะ
อืม อ๋อแต่
อ๋อ
การใส่กระโปรงสั้นก็อันตรายมีวิธีป้องกันยังไงครับ
ก็ต้องใส่แบบ safety อะค่ะ สั้นยังไงก็ได้แต่ต้องแบบมีอะไรข้างในด้วยค่ะ
อ๋อ
มีอะไรอะไรคืออะไรข้างในฮะ
อ๋อ มีอะไรมีอะไรข้างในอ่ะเอ๊ะ
สเตย์ค่ะ
อ๋อ ครับครับ โอเคครับ แล้วมีวิธีป้องกันยังไงบ้างครับ
ป้องกันเหรอคะก็คืออย่างมาเรียนมหาลัยอย่างเงี้ยค่ะเราก็ใส่สั้นได้ปกติเพราะว่าเราอยู่กันเยอะอะค่ะแต่ว่าเวลาตอนกลับเราก็ต้องแบบหาคนกลับด้วยในกรณีที่แบบนั่งแท็กซี่หรือถ้านั่งวินนี่ก็ไม่ค่อยกล้านั่ง
อ๋อ อ๋อฮะแล้วแล้ว แล้วตอนนี้หาคนกลับด้วยไหมครับตอนเนี้ย
โอ๊ยก็ทุกคนใส่สั้นได้นะคะแต่ต้องสั้นแบบ safety ด้วยค่ะเพื่อความปลอดภัย
โอ้นี่ก็สั้นเหมือนกันนะครับนี่
<laughs> สั้น
โอเคครับ ก็เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ก็เข้าสู่ช่วงท้ายของรายการแล้วของ อี พี แรกนะฮะ ได้ผลสรุปจากกระโปรงสั้นกระโปรงยาว
ใช่
ได้ผลสรุปมาว่ายังไงฮะ
แต่ผลสรุปมาก็คือสาวๆชอบใส่กระโปรงสั้นมากกว่ากระโปรงยาวครับ
ทำไมฮะ
เพราะว่าใส่กระโปรงสั้นนี่คือสะดวกสาวๆว่าสะดวกแล้วก็ทำอะไรง่ายแบบ
ทำอะไรง่าย
เดินสะดวกเออแต่ใส่กระโปรงยาวนี่คือลุ่มล่ามหรือว่ามันก็แล้วแต่คนครับมันก็มีคนที่ชอบกระโปรงสั้นกับกระโปรงยาวแต่ส่วนมากก็คือตอนเนี้ยที่สัมภาษณ์เออที่เราสัมภาษณ์มาก็คือชอบกระโปรงสั้นมากกว่า
อ่า สะดวก กระโปรงสั้น อ๋อครับแล้ว
ใช่ มันก็เป็นผลพวงของพวกเราครับ
อ่าเป็นผลพวงของพวกเราที่
ก็คือพวกเราชอบสาวๆใส่กระโปรงสั้นครับ
สายตา อืม
ตอนเปิดรายการมึงบอกว่าชอบกระโปรงยาวมากกว่า
ยาวไหมอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเออผิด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 
<laughs>
เออชอบกระโปรงยาว
เปลี่ยนเปลี่ยนใจแล้วใช่ไหมเปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจเอ้ยเปลี่ยนใจแล้ว
อ่าเปลี่ยนใจแล้วอ๋อสาวๆโปรงสั้นมันสะดวกต่อสายตามากกว่า
อืมใช่ใช่ใช่
อ่า
เวลาไปไหนก็อย่าไปไหนคนเดียวนะก็
ต้องไปยังไง
ก็ไปไปกับเพื่อนไปไปกันเยอะๆหน่อยสองสามคนปลอดภัยดีเวลา
อ๋อ ไปดี
จะนั่งจะยืนก็ระวังกันหน่อยครับกระโปรง
ไม่มีเพื่อนก็หาเพื่อนแถวนี้แหละครับสามคนนี่เดี๋ยวไปดูแลเอง
โอ้ยเพื่อนมีแล้วแฟนยังไม่มีหรอก
นี่
<laughs> เดี๋ยวสาระก็สาระ
เออสาระ
สาระอ่า
ก็เออเวลาจะใส่กระโปรงอะไรก็ มีอะไรมาปิดบังหน่อยก็ผ้าเพื่อก็พกไว้ด้วยครับเวลานั่งมันก็ เดี๋ยว งูเห่าแถวนี้มันจะ
มันโป๊ะ มันจะตื่นเอา
ครับผม
อ่า
แล้ววันนี้ก็ พวกเราก็ขอเสร็จสิ้นอี
วันนี้วัน
พี แรกของพวกเราครับ
ใช่ฝาก
ก็ ฝาก เอ่อ
สับตะไคร้
subscribe ด้วย
แล้วก็ฝากแชร์ถ้าชอบอะไรอย่างนี้อ่า
อ่า ถ้าไม่ชอบ
ถ้าชอบถ้าชอบก็กดแชร์ครับถ้าไม่ชอบก็ก็แชร์ครับ
ถ้าไม่ชอบก็แชร์ครับ แชร์
ชอบก็แชร์ไม่ชอบก็แชร์อยู่ดีอ่ะ
เออก็ อย่าลืมติดตามพวกเราอีพี
อย่าลืมติดตาม
หน้าๆเลยครับขอบคุณ
ครับผม
ครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
Your voice is in my dreams. Take me home, take me home with you. I'm in between. I can't decide, I can't decide what you would do to me. My heart is lost, my heart is lost without you next to me. We have to be.